คู่ควรให้เธอว่าลองนี้เธอมาฉันจะพาเธอไปแค่เปิดใจเธอก็จะเห็นทุกๆอย่าง โลกใบเดิมจะเป็นดาวเหมือนที่หวังเพียงเธออย่าหยุดที่จะฝัน
ค่ะก็ขอสวัสดีนะคะสำหรับนักธุรกิจเอ็มสตาร์ทุกท่านค่ะ
ก้าวเดินไป
ได้ยินกันอยู่นะคะ ค่ะขอแนะนำตัวก่อนค่ะชื่อพรพรรณ พันธ์กล้านะคะชื่อเล่นชื่ออ้อค่ะ อาชีพก็รับราชการค่ะเป็นตำแหน่งหัวหน้าสำนักปลัดนะคะอยู่องค์การบริหารส่วนตำบลในเมืองอำเภอพิชัยนะคะ ค่ะก็ขอบคุณนะคะสำหรับผู้ที่ชักชวนให้เข้าสู่ธุรกิจดีๆแบบนี้นะคะอาจารย์ฟุ้งวันกนกเขื่อนสุขค่ะแล้วก็สุดยอดโค้ชของเรานะคะแน่นอนนะคะเฮียสมชายอานันทนะนะคะแล้วก็เจลิลีนะคะ เจลิลีพลิตาค่ะอลัมรักค่ะ ค่ะก็อยากจะมาแบ่งปันนะคะสำหรับชีวิตอันนี้เป็นเรื่องจริงไม่มีการตกแต่งใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะอยากจะแบ่งปันกับผลิตภัณฑ์เอ็มตามากๆเลยนะคะ ด้วยความที่เราเป็นข้าราชการใช่ไหมคะ เป็นมนุษย์เงินเดือนหนึ่งเป็นมนุษย์เงินเดือนนะคะแต่เราก็รู้ว่าเงินเดือนของเรานะคะมันไม่พอใช้ก็เป็นคนหนึ่งที่มองหาโอกาสที่จะมีรายได้เพิ่มนะคะยอมรับว่ามีหลาย บริษัทมากเลยนะคะที่เข้ามาชักชวนเข้าสู่ธุรกิจ MLM อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเรามาจบที่ M Star ได้เพราะว่า1ประทับใจสินค้า2ประทับใจในแผน Star Matching นะคะซึ่งเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะคะว่าประทับใจยังไงนะคะ ตอนแรกก็เริ่มใช้ผลิตภัณฑ์อันแรกเลยที่ใช้เลยแล้วเปิดใจเราได้ก็คือยาสีฟันโพฟี่นะคะส่วนตัวต่อมาที่ทำให้เราเปิดใจไปสุดๆก็คือน้ำมันรำข้าวแล้วก็เดอร์มาลีนค่ะคือกิน2อย่างเนี้ยเพื่อ upline บอกว่าน้องอ้อต้องกินนะคะกินเพื่อให้เราบอกต่อได้ให้เรารู้สึกได้ว่ามันดียังไงนะคะถ้าเราไม่กินเองไม่ใช้เองเราจะบอกต่อคนอื่นไม่ได้ค่ะก็เลยกินน้ำมันรำข้าวกับ เดอร์มาลีนนะคะปรากฏว่าผลปรากฏว่าก็มีคนทักเหมือนที่ทุกคนได้ยินเลยค่ะพูดที่แบบเหมือนจะเป็นคำพูดยอดฮิตอะค่ะเอ๊ะพี่อ้อไปทำอะไรมาหน้าตาสดชื่นแจ่มใสนะ ดูหน้าสว่างขึ้นผิวพรรณดีขึ้นก็ประทับใจก็มีการบอกต่อกันมาเรื่อยๆนะคะก็เลยสร้างธุรกิจก็เลยมั่นใจในธุรกิจของเอ็มตานี้นะคะแต่ว่าด้วยความที่เราเป็นข้าราชการนะคะงานประจำก็หนักอยู่แล้วนะคะก็ทำงานหนักเหมือนเช่นทุกคนนะคะงานประจำนี่ตัวหนักมากๆเลยนะคะ แล้วก็เราใช้สมองใช้ร่างกายเยอะ การหารายได้เพิ่มเติมของเราเนี่ยคะนอกจากธุรกิจเอ็มตาเราก็ยังเป็นนักขายเนาะไปขายของตามตลาดนัดไปขายเสื้อผ้าไปขายเครื่องอะไรยนต์ไปขายนู่นนั่นเพราะว่าแฟนเขาชอบขายพวกประดับยนต์นะคะก็ไปปุ๊บวันหนึ่งเขาเรียกว่าจังหวะนรกของชีวิตแล้วมั้ง <laughs> ร่างกายมันก็ทรุดเนาะ <laughs> เข้าโรงพยาบาลเลยค่ะ นอนโรงพยาบาลอยู่1 เดือนนะคะ หมอบอกว่าสิ่งที่ทำให้เรามีความรู้สึกว่าโรคนี้มันถล่มทลายเลยก็คือหมอบอกว่าพบการเป็นเนื้องอกในท่อน้ำดีนะคะแล้วก็เนื้องอกตัวนี้มีโอกาสที่จะพัฒนาเป็นมะเร็งได้เขาก็เลย ส่งชิ้นเนื้อไปตรวจที่สถาบันมะเร็งที่เชียงใหม่นะคะแล้วก็ตรวจเลือดผลปรากฏว่าหมอบอกว่า มีเชื้อมะเร็งนะโอ้โห พอบอกคำว่ามีเชื้อมะเร็งปุ๊บ มะเร็งนี่คืออยู่ในท่อน้ำดีนะคืออยู่ตรงเนื้องอกนี่แหละที่มันงอกขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะ แต่มันยังไม่ใหญ่นะคะ คือเหมือนโลกทั้งโลกถล่มลงมาเลยแล้วก็หมอบอกว่าต้องผ่าตัดใหญ่เลยนะก็คือหมอเขาบรรยายการผ่าตัดไปน่ากลัวมากเขาบอกตั้งแต่ ยาวตั้งแต่อกลงไปร่องอกลงไปไปถึงข้างล่างตรงช่องท้องแล้วก็เหมือนผ่าตัดเป็นรูปตัว L เปิดช่องท้องออกมาหมอบอกว่าจะต้องใช้การผ่าตัดถึง8 ชั่วโมงด้วยกัน เขาก็ปล่อยให้เรากลับบ้านไปทำร่างกายให้แข็งแรงตัวหมอเองหมอบอกว่าหมอก็ต้องทำร่างกายแข็งแรงเพราะการจะยืนผ่าตัดเป็นเวลาหลายชั่วโมงตัวหมอก็ต้องแข็งแรงด้วย ออกมาจากโรงพยาบาลด้วยใจที่ห่อเหี่ยว <laughs> คือญาติพี่น้องนี่คือพ่อแม่นี่คือร้องห่มร้องไห้กันตัวเราเองก็พยายามจะฝืนยิ้มก็ไม่ค่อยไหวเนาะแต่ upline ค่ะ upline ไปเยี่ยมนะคะอาจารย์ฟุ้งไปเยี่ยมอาจารย์บอกว่า น้องอ้อพี่อยากแนะนำเนาะน้องอ้อมีของดีอยู่ในตัวอยู่ใกล้ตัวน้องอ้อมองไม่เห็นเหรออะไรเงี้ยค่ะบอกไม่มีอะไรจะเสียแล้วก็ทดสอบประสิทธิภาพสักหน่อยไหม อาจารย์บอกว่าให้กิน มันติโปค่ะตัวแรกเลยนะคะมันติโปเทคนิคง่ายๆคือหลักการง่ายๆคือมันติโปเนี่ยคือซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของร่างกายเรา ให้กิน น้ำมันรำข้าวซึ่งรำข้าวทำให้เลือดสะอาดหลักคิดง่ายๆว่าทำให้เลือดสะอาดพอเลือดสะอาดปุ๊บมันลงมะเร็งมันอาจจะไม่ถามหาเราหรือมันจะหายไปนะคะ แล้วก็กินเดอร์มาลีน เพื่อปรับสมดุลในร่างกายของเรา ก็จากที่เคยกินชิมๆยอมรับ <laughs> ว่าเมื่อก่อนนี่กินแบบชิมๆจริงๆกินทุกวันก็จริงแต่กิน2 เม็ดมั่ง2 เม็ดมั่ง3 เม็ดมั่งคือกินเล็กๆน้อยๆเนาะคือเดอร์มาลีน1 เม็ดน้ำมันรำข้าว2 เม็ดมั่ง3 เม็ดมั่งแล้วแต่อารมณ์ของเราเนี้ยค่ะแต่พอหลังจากออกจากโรงพยาบาลเนี่ยกินแบบ <laughs> เขาเรียกว่า กินไม่รู้ไม่มีอะไรจะเสียที่อาจารย์ว่าค่ะอาจารย์ฟุ้งแนะนำไว้นะคะก็เดอร์มาลีน2 เม็ด3 เม็ดบางคืน3 เม็ดด้วย แล้วก็กินก่อนนอนนะคะกินเดอร์มาลีนประมาณ3 เม็ดนะคะแล้วก็น้ำมันรำข้าว7 เม็ดด้วยกัน <laughs> กิน7 เม็ดนะคะแล้วก็มันติโป2 ซองแต่มันติโปนี่กินช่วงมื้อเย็นนะคะก่อนมื้อเย็นค่ะส่วนเดอร์มาลีนกับน้ำมันรำข้าวเนี่ยกินก่อนนอนค่ะก่อนนอนยังไม่พอนะคะ15 วันแรกหลังจากที่ออกจากโรงพยาบาลเนี่ยกินเช้ากลางวันแล้วก็ก่อนนอนอย่างเงี้ยค่ะ3 มื้ออย่างเงี้ยคืออย่าง7 เม็ด3 เม็ด2 ซองเงี้ยค่ะกินอยู่ครึ่งเดือน ออกจากโรงพยาบาลต้นเดือนกันยาปี63นะคะหมอนัดผ่าตัดใหญ่วันที่20ตุลาจำได้แม่นเลยค่ะ20ตุลาคมปี63นั่นแหละค่ะ ห่างกัน2เดือนเนาะเขาให้ไปทำร่างกายให้แข็งแรงกัน2เดือน กลับมาจากโรงพยาบาลกินเอ็มตาแบบนี้เนี่ยอยู่15วัน แล้วก็ลดลงเหลือเช้ากับก่อนนอนลดมื้อกลางวันไป เหลือเช้ากับก่อนนอนอย่างเงี้ยค่ะแต่กินเช้าก่อนนอนไปจนถึงประมาณต้นเดือนตุลาคมก็กินเลยนะ จนมีวันหนึ่งมีคนทักบอก เอ๊ะพี่อ้อทำไม หน้าตาสดใสมากพี่อ้อสวยมากแม้กระทั่ง ลูกทีมเราทีมงานของเราคุณครูเป็ดอะค่ะสุวิรัตน์ขโมยเมื่อกี้ที่ว่าสุดยอดเนี่ยค่ะเขาก็ทักมาหาพี่อ้อสวยมากเลยไม่เชื่อถามเขาดูนะเขาอยู่ในซูมเลยด้วยนะพี่อ้อสวยมากเลยพี่อ้อไปทำอะไรมา เริ่มรู้สึกตัวไงเอ้ยเราแข็งแรงแล้วเหรอเริ่มรู้สึกตัวทีนี้ก็เลย ก่อนจะไปผ่าตัดใหญ่ทำใจก็กลับไปหาหมอที่คลินิกก่อน หมอคะช่วยตรวจให้หน่อยได้ไหมนู่นนี่นั่นเขาก็ตรวจเลือดเขาเรียกมีการอัลตราซาวด์นู่นนะเขาบอกเอ๊ะก็ไม่เห็นมีนะที่ว่าท่อน้ำดีที่ว่ามีเนื้องอกมันมองไม่เห็นเลยนะ เริ่มใจชื้นนะคะเริ่มใจชื้นหมอบอกถ้าทางที่ดีนะค่ามะเร็งหมอตรวจดูในเลือดเรามันก็ไม่มีขึ้นนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เริ่มเฮ้ยไอ้ใจก็กลับไปโรงพยาบาลหมอเขาเลยแนะนำว่าให้ไปตรวจใหม่ที่โรงพยาบาลเลยค่ะก็กลับไปหาหมอเจ้าของไข้บอกว่าหมอคะช่วงนี้ตัวเองรู้สึกเหมือนมีความแข็งแรงมากเลยหมอตรวจอีกสักรอบนึงไหมตรวจเหมือนเดิมทุกรอบเลยคือเข้าอุโมงค์อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ส่งชิ้นเนื้อตรวจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หมอก็ทำให้นะคะหมอก็ใจดีมากทำให้ผลปรากฏว่า คือมันมหัศจรรย์มากคือเหมือนกับว่าปาฏิหาริย์ มันมีจริงๆค่ะหมอบอกว่าไอ้ เลือดไม่มีไขมันไม่มีความดันไม่มีเบาหวาน ตับก็ดีปอดก็ดีแล้วก็ผลจากการตรวจชิ้นเนื้อบอกว่ามันเหลือแค่ว่าอักเสบนิดนึงเหมือนมันไม่ใช่มะเร็งแล้วมันเป็นแค่อักเสบแล้วไอ้ตัวที่เป็นเนื้องอกอยู่เนี่ย มันยุบลงค่ะ มันยุบลงมากๆเลยคือแบบฮะอารมณ์ฟังผลครั้งที่แล้วกับฟังผลครั้งนี้เนี่ยคือมันต่างกันสุดขั้วเลยแบบโอ้ยออกมาเหมือนอยากจะร้องไห้อันนี้ฟังแล้วยังขนลุกเลยนะคือโทรหาพ่อแม่พ่อแม่นี่ร้องไห้กันตึมระงมเลยว่าเราหมอบอกไม่ต้องผ่าตัดแล้วค่ะ เชื่อหรือไม่ว่าหมอบอกไม่ต้องผ่าตัดแล้วโอ้โห แบบ มันสุดยอดมากๆหมอ
ค่ะ
จริงอย่างที่อาจารย์บอกว่าเราไม่มีอะไรจะเสียแล้วทำไมของดีข้างตัวทีนี้ก็เชื่อสุดใจจากวันนั้นจนวันนี้เนี่ยไม่เคยขาด น้ำมันรำข้าวเดอร์มาลินแล้วก็ มันติโปเนี่ย สักวันนึงเอาพูดง่ายว่าสักวันไม่เคยขาดเลยเพราะว่า ถ้าเราตายไปทำเป็นมะเร็งตายไป คนเสียใจพ่อแม่ทุกอย่างมันไม่ดีไปหมดแต่ถ้าเรายังอยู่ในเงินที่เสียไปกับเอ็มตาเนี่ยที่เราซื้อของกินของใช้อยู่เนี่ยเราได้คืนแน่นอนจากรายได้ของเอ็มสตาร์ทุกวันนี้ตอนนี้นะวันนี้ที่นั่งตอนนี้นะคะประทับใจสินค้าคือเชื่อในประสิทธิภาพของสินค้าเอ็มตาเนี่ยคือเกินร้อยเนาะเกินร้อยแล้วก็รายได้ที่ได้มาเนี่ยค่ะมันก็ทำให้เราเหมือนได้กินเอ็มตา ฟรีอะ <laughs> เหมือนเราฟรีเราก็ได้สิ่งที่ได้รายได้กลับมาด้วยอย่างเงี้ยค่ะแล้วที่สำคัญประทับใจสินค้า ก็ประทับใจทีมงานด้วยค่ะไม่เคยทอดทิ้งเลยโดยเฉพาะอาจารย์ฟุ้งโดยเฉพาะ เฮียสมชายเจหลีเนี่ยคือ ไม่ยอมให้เราไปไหน <laughs> ขอบคุณมากๆเลยนะคะที่แบบว่าบางทีตอนที่เราป่วยอยู่เราก็งอแงค่ะแบบไม่อยากจะทำอะไรแล้วเพราะว่านึกภาพออกไหมคะคนเรามีความรู้สึกว่าพอเป็นมะเร็งแล้วมันไม่อยากจะทำอะไรแล้วอะเหมือนคนจะนอนรอความตายมันท้อแท้มันนู่นนี่นั่นไม่อยากทำอะไรก็อยากจะอยู่ในครอบครัวเงี้ยค่ะ พาครอบครัวเที่ยวอย่างเดียวช่วงนั้นแต่พอตัวเองแข็งแรงปุ๊บโอ้โหขอบคุณที่ทีมงานไม่ทิ้งค่ะพอเรากลับมาเรามีรายได้กับเอ็มตาอีกเนี่ยค่ะประทับใจมากสินค้าประทับใจทีมและตอนนี้ประทับใจรายได้ที่ได้ค่ะของเดือนนี้นะคะเลยเป็นที่มาของการตอนนี้เราทำงานกันหนักมากต้องถามครูเป็ดนะคะเรากำลังทำงานกันทุกวันนะคะก็คือสปอนเซอร์กันแหลกลานเพราะว่าเรามีจุดมุ่งหมาย มีเป้าหมายค่ะระยะสั้นเนี้ย พัทยาเจอเราแน่นอนสายทีมงานของพี่ชัยเนี่ยที่เรา ตั้งเป้าไว้2รถตู้ค่ะ แล้วก็จะพาทีมงานไปมาเลเซียให้ได้เลยค่ะอย่างน้อยๆ5รหัสที่เรามองเห็นเนี่ยค่ะต้องเจอกันที่มาเลเซียแน่นอนค่ะก็อยากให้ทุกคนเชื่อนะคะอยู่กับเราไปนานๆค่ะจะได้เจอกันทุกทริปเลยค่ะขอบคุณค่ะ